สวัสดีค่ะชาวราศีมีนทุกๆท่าน ในคลิปนี้ก็มาเปิดไพ่ทาโร่ทายดวงในเดือนมีนาคมนะคะ ชาวราศีมีนก็เป็นชาวธาตุน้ำนะคะ สัญลักษณ์ก็จะเป็นรูปปลาคู่นะคะ คนธาตุน้ำก็เป็นคนที่มีความอ่อนโยนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ราศีมีนนี่มีความฉลาดลึกๆนะคะ ประมาณว่า ทั้งบู๊ทั้งบุญเนี่ยนะคะ อยู่ในตัวเองเลยนะคะ โดยที่บางทีคนภายนอกก็มองไม่ออกนะคะ มีความคิดที่ค่อนข้างจะลึกซึ้งนะคะสำหรับชาวราศีมีน โอเค เรามาดูไพ่ดีกว่านะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ ดูตัวตนของท่านนะคะ ใบหนึ่งก็จะจับได้The Strength นะคะ Strength ก็เป็น ผู้หญิงจับปากสิงโตนะคะ แสดงถึงความมั่นใจในตัวเองนะคะ ความเป็นคนเก่งนะคะ ทั้งหญิงทั้งชายนะคะ เป็นคนเก่งใกล้กับหัวก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ ให้ดูแลอย่าโหมงานหนักไป อย่าโหมงานมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็อีกใบก็จะเป็นไพ่ Tower นะคะ ก็หมายถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนะคะ หรือว่ามีเรื่องเข้ามาอย่างกระทันหันนะคะ แล้วก็รวมถึงอาจจะมีการ เกี่ยวกับที่ทำงานหรือไม่ก็ที่พักอาศัยนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ไพ่สรุปนะคะ ก็จะได้เป็นไพ่ ควีนถือเหรียญนะคะควีนถือเหรียญก็คือ เป็นเรื่องเงินทองนะคะ ก็จะมีคน back up เราดีคอยช่วยเหลือเรานะคะ ข้างๆก็จะเป็น9เหรียญนะคะ9เหรียญก็จะเป็นรูปผู้หญิงนะคะ ก็เป็นคนที่ ทั่วๆไปนะคะ ก็จะหมายถึงคนที่ว่าช่างเจรจานะคะ บางคนก็เขาเรียกว่าไงปากเป็นเงินเป็นทองอะนะมันมี9เหรียญเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าไง รูปสวยรวยทรัพย์นะคะ รูปหล่อก็รวยทรัพย์เหมือนกันนะคะทั้งหญิงทั้งชายนะคะไพ่ใบนี้หมายถึงคนที่ค่อนข้างจะมี เงินมีทองนะคะ หรือไม่ก็เป็นคนที่ดูลักษณะภายนอกเหมือน ออร่าเยอะประมาณนั้นนะเหมือนคนรวยประมาณนั้นเนาะ อันนี้คือตามหน้าไพ่นะคะ ก็คงจะ เป็นลักษณะนี้นะคะโดยทั่วๆไปนะคะไพ่สรุปออกมาอย่างนั้นนะคะ เรามาดูไพ่ดีกว่านะคะ เดือนนี้นะคะ ก็จะจับได้ไพ่ดาบนะคะ3ใบนะคะ ไพ่ดาบอันแรกนะคะ ก็เป็น6 6 6 ดาบนะภาระรับผิดชอบที่เรา รับ ภาระที่เรารับผิดชอบอยู่นะคะ กับครอบครัวหรือว่าการเรียนการศึกษานะคะ แล้วก็มี7ดาบอยู่ข้างๆ7ดาบก็เป็นลักษณะของการที่จะเริ่มคิดที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะอาจจะรอบคอบนะคะ แต่ก็มีพลาดนะคะ เป็นรูปคนที่ว่าหอบดาบมานะคะเลยมีดาบตกไปก็หมายถึงคนที่คล้ายๆทำของหายอะไรประมาณนั้นนะคะ แอบทำลับๆล่อๆแอบมีความลับใดๆ หรือว่ามีโปรเจกต์อะไรที่ไม่อยากให้คนรู้นะคะ ต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะคะ ประมาณว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนนะคะบางคนที่เราไว้ใจมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวหรือที่ทำงานหรือว่าเพื่อนที่คบกันมานานเนี่ยนะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะจริงใจมากกับเราเท่าไหร่นะคะไพ่10ดาบหมายถึงการถูกทรยศถูกหักหลังถูกเปิดโปงอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ทางด้านสุขภาพก็หมายถึงการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะโรคเกี่ยวทั้งโรค เป็นลักษณะอาการของปวดกล้ามเนื้อนะคะปวดเนื้อตัวอะไรพวกนี้แล้วก็ รวมถึงสายตาด้วยนะมีไพ่ The Sun เข้ามาด้วยนะคะ มันก็อยู่ใกล้ๆนะ10ดาบก็อยู่ใกล้ๆกับตัวเอง The Strength นะคะบางทีก็อาจจะไม่เกิดกับเรานะคะบางทีก็อาจจะเกิดกับคนที่ ผูกพันหรือว่าใกล้ชิดกับเรานะคะแต่ตัว The Strength นี่กลับหัวก็ให้เขาให้ระวังเกี่ยวกับว่าอย่าทำงานมากจนเกินไปนะคะ สำหรับบางคนนะคะมีไพ่คล้ายๆกับถ้วยนะคะก็ ถ้าคนที่มีคนมาชอบอะไรพวกนี้ก็ให้ระวังคนที่ว่าเจ้าชู้นะคะ มาหว่านเสน่ห์ให้เราชอบนะคะ มีคนเรื่องนี้มีคนชอบเยอะพอสมควรนะคะรวมทั้งคนที่แบบว่ามาอวดรวยเราประมาณนั้นแล้วรวมถึงคนที่นำปัญหามาให้ด้วยนะคะ สิ่งที่เราคิดเอาไว้นะคะวางแผนการหรือว่าหวังเอาไว้นะคะก็อาจจะไม่ได้เป็นไปตามแผนนะคะแล้วต้องมีการปรับเปลี่ยนแผนนิดนึงนะคะ มีไพ่ Wheel of Fortune เกี่ยวกับการเดินทางนะคะเดือนนี้นะสำหรับเดือนนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะแล้วก็อาจจะมีการเดินทางนะบางคนก็จะมีโชคลาภเกี่ยวกับบ้านที่ดินหรือว่าพวกทรัพย์สินเลย ทรัพย์สินบ้านที่ดินแล้วก็ พวกหุ้น พวกรถยนต์พวกหุ้นพวกทองคำอะไรก็ตามแต่ที่มันขึ้นขึ้นลงลงไม่เสถียรเนี่ย Wheel of Fortune ก็จะหมายถึงนั้นเราจะมีโชคลาภกับสิ่งนั้นนะคะรวมถึงการเดินทางท่องเที่ยว การเดินทางท่องเที่ยวบางคนก็เดินทางทางน้ำบางคนจะได้เดินทางไปเที่ยวไกลๆไปเที่ยวอย่างต่างประเทศด้วยเนอะ สำหรับบางคนที่คิดว่า มีหวังตำแหน่งอะไรนะคะทำงานที่จะแบบเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะมีไพ่ The Sun อยู่ในตำแหน่งของมรณะมรณะก็คือการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายอะเนอะก็โยกย้ายก็คือเลื่อนตำแหน่งไปใน ตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ มีไพ่ The Fool เข้ามานะคะมีคล้ายๆกับว่าสิ่งที่เราแบบ เหมือนกับว่าเราอาจจะมีวิสัยทัศน์ที่กว้างกล้าคิดกล้าทำอะไรอย่างนั้นแต่ก็ต้องระวัง เพิ่มความรอบคอบเพราะ The Fool ก็หมายถึงว่าคนที่แบบมีความคิดแบบว่า กว้างไกลและคิดอะไรได้รอบคอบแต่บางทีมันก็เป็นเด็กอ่ะ The Fool เป็นเด็กๆอ่ะมันก็จะคิดได้ เหมือนกับว่าฉลาดแต่ไม่ค่อยเฉลียวเท่าไหร่อ่ะเนอะ แล้วก็มีไพ่ Hierophant นะคะ Hierophant ก็เป็น รูปนี้ก็เป็นรูปธรรมชาติมีโอกาสที่จะได้ไปเที่ยวตามธรรมชาตินะคะแล้วก็เข้าวัดเข้าวาประมาณนั้นกลับคืนสู่ธรรมชาติเข้าวัดเข้าวานะคะ Hierophant ก็คือพระสังฆราชนะ แล้วก็หมายถึงเกี่ยวกับพวกการเรียนการศึกษาอาจจะได้ไปอบรมการเรียนการศึกษาหรือว่ามีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับพวกเด็กๆคนอายุน้อยกว่านะคะหรือไม่ก็กับตัวเราเองนี่แหละ ไพ่ The Moon นะคะมีความวิตกกังวลนะคะสำหรับบางคนก็อาจจะมีความวิตกกังวลอยู่ลึกๆในเรื่องใดเรื่องหนึ่งข้างๆก็จะเป็นไพ่ Hermit นะอยู่ในตำแหน่ง อาจจะเป็นคู่รักนะอาจจะเป็นเรื่องงานใหม่ๆหรือว่าเป็นคู่รักก็ได้ที่ว่าเรายังวิตกกังวลอยู่ยังไม่ค่อยมั่นใจในความสัมพันธ์เหล่านั้นอยู่นะคะ ก็ถือว่าเดือนนี้ก็คล้ายๆว่ามี ถ้าไพ่ดาบเยอะก็คือมีสรุปว่ามีปัญหาให้เราแก้เยอะนะ แต่เราอยากจะกระซิบว่าขอให้เรามีความสุขกับเงินทองข้าวเหรียญของเราจะดีกว่ากับ ราชินีถือเหรียญนะเราก็จะมีความสุขนะแบ่งเวลาที่จะไปมีความสุขอยู่กับเงินทองนะคะแต่ว่าปัญหาทางด้าน หน้าที่การงานหรือภาระนี่ก็ต้องรับไปนะตามไพ่นะตามพื้นดวงด้วยนะใครจะมากใครจะน้อยแล้วก็ให้ดูแลสุขภาพนิดนึงเนาะ ว่าสุขภาพร่างกายของเราอย่าใช้งานหนักโหมสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วก็ต้องดูแลมากขึ้นนะคะมีนาคมนี้ก็เป็นฤดูร้อนด้วยนะมันก็บางทีมันก็เจ็บไข้ได้ป่วยกันได้ง่ายนะ ความรักก็มีมาเยอะพอสมควรนะคะแต่ก็ต้องเลือกแหละมีทั้งคนแบบว่า ไม่น่าไว้วางใจแล้วก็คนที่นำปัญหามาให้นะคะ แล้วก็คล้ายๆกับว่ามันมีไพ่ที่ว่า ให้ระมัดระวังคล้ายๆว่าอย่าไว้ใจใครนะอย่าไว้ใจใครอะไร เพราะว่ามี10ดาบเข้ามานะทั้งด้านคนที่เราเสน่หาหรือว่าหน้าที่การงานเราก็อย่าไว้ใจมากจนเกินไปนะคะ โอเคที่ให้ระวังก็คือจะมีเรื่องเกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะอาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะเราได้รับเงินเราได้เลื่อนตำแหน่งหรือว่า มีโชค มีลาภลอยเข้ามานะเพราะว่าตำแหน่งโชคลาภเราได้ Wheel of Fortune นะก็เป็นลาภลอยอาจจะแบบถูกรางวัลหรือว่าคนที่แบบเก็งกำไรอะไรก็อาจจะได้ ประสบความสำเร็จสมหวังที่ต้องการนะคะแต่สมหวังมากน้อยอะไรก็แล้วแต่ว่าเราจะตั้งกฎเกณฑ์หรือ เราคิดว่าเราจะได้ยังไงบ้างนะคะมีอะไรจะแนะนำหรือคอมเมนต์ก็เขียนมาได้ในช่องของ Khun Me Ong_คนโชคดีนะคะโชคดีกันทุกๆคนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยสวัสดีค่ะ